ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน และ เพื่อนตำรวจที่รักทั้งหลาย ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ทำพิธี รับมอบรถ จักรยานยนต์เพื่อใช้ในกิจการของกรมตำรวจในวันนี้ รถยนต์ที่ท่านทั้งหลาย ได้รับไปในวันนี้ เป็นรถยนต์ที่ได้มาจาก งบประมาณ ซึ่ง เป็นภาษี ของประชาชน ซึ่งได้เสียภาษีและได้จัดซื้อ รถจักรยานยนต์มอบให้กับตำรวจเพื่อใช้ในกิจการตำรวจ ฉะนั้น ขอให้ตำรวจทั้งหลาย จงดูแลรักษารถ ให้ดีที่สุด และรถ ขอให้นำไปใช้ ในกิจการที่เกี่ยวกับ การรักษาชีวิตทรัพย์สินของประชาชน ตามความมุ่งหมายของผู้บัญชาและตามความมุ่งหมายของประชาชนที่ได้ มอบ รายได้ภาษีเพื่อซื้อเครื่องมือเครื่องใช้ ให้กับข้าราชการตำรวจ
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต่างซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต่างซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา
ตาร์ทได้แต่ไม่มีน้ำมันนะครับ
ไม่มีน้ำมัน
ไม่มีเลย น้ำมันไม่มี เอาดูรายการให้ก่อนเอาถือกันหนึ่งก่อน